One two three go. ช้าไปเอาใหม่
ไม่เชื่อแบบนี้
ไม่เป็นไร เตรียมตัว One two three go. เย้ ตัวท่านต่อไป One two three go. ถูกต้องพยายามให้นิ้วนิ้ว นิ้วที่สี่กดกดแล้วมันติดนะเห็นไหมเออเมื่อกี้เมื่อกี้มันหายไปเลยเสียง เราสามารถเราสามารถยกมือได้นะลูกถ้ามันมันมันแหวกไม่ถึงมันมือหนูมันเล็กมันมันแหวกไม่ถึง เอาใหม่ค่ะ one one two three go. เก่งมากพยายามจนได้เลยอ่า One two three go. One เอาใหม่ one two three go. ต่อสิ ลืมลืม